ช่วง ten minutes ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของบริษัท SNC Formers จำกัดมหาชนหรือ SNC นะคะ เขาเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับเครื่องปรับอากาศที่ใช้สำหรับยานพาหนะ และก็เครื่องทำความเย็น รับจ้างผลิตและประกอบเครื่องปรับอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยทำความเย็นซ่อมและผลิต ในส่วนของแม่พิมพ์นะคะ ในภาพโดยรวมนะคะ ราคาล่าสุดของ SNC เดี๋ยวอัปเดตแป๊บหนึ่ง อยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะคะ ติดลบอยู่ ห้า สตางค์ค่ะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูซิว่ามีมุมมองนะวิเคราะห์ไหมอ่าไม่มีนะคะ ไม่มีในส่วนของ มุมมองนะวิเคราะห์ งั้นเรามาดูกันในส่วนที่เป็น มุมมองของผู้บริหารบ้าง ของผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงของไตรมาสสามที่ผ่านมานะคะ ยอดขาย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมาจากงานรับจ้างผลิตเครื่องปรับอากาศนะคะ แต่ว่าส่วนนี้งานตรงส่วนนี้ยอมรับว่ามีมาจิ้นต่ำ ส่วนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นงานด้านน้ำนะคะในเป็นงานด้านต้นต้นน้ำมาจิ้นสูงกว่า แล้วก็มีการย้ายฐานผลิต ย้ายฐานการผลิตจากจีนมาไทย อันนี้มีนัยยะนะคะคุณผู้ชมทำให้มีทั้งโอกาสทางธุรกิจ แต่ผู้บริหารบอกก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการแข่งขันก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปติดตามมุมมองนี้กันค่ะ
ภาพปัจจุบันนะครับที่เราที่เป็นอยู่นะครับเราจะพบว่ายอดขายในกลุ่มนี้นะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดขายที่เกิดจากกลุ่มงาน โอ อี เอ็ม นะครับซึ่งก็คือหลักๆก็คือการรับจ้างผลิตเครื่องปรับอากาศนะครับส่งออกคิดเป็นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนะครับมาจากกลุ่มงาน โอ อี เอ็ม ซึ่งกลุ่มธุรกิจเนี่ยยอดขายเขาจะเยอะแต่ Margin จะค่อนข้างต่ำนะครับตามสภาพของธุรกิจ ในขณะที่อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะจะมาจากยอดขายที่เกี่ยวกับงานต้นน้ำนะฮะเราเรียกว่างานต้นน้ำเช่น piping นะครับพลาสติกหรืองานขึ้นรูปโลหะแผ่นซึ่งกลุ่มนี้จะมี ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยจะมี margin ที่ที่สูงกว่ากลุ่มงาน โอ อี เอ็ม นะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือว่ามีการย้ายฐานการผลิตนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับจากประเทศจีนมาที่ประเทศไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็นำมาทั้งโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็มานำมาทั้งเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมที่เกิดขึ้นกับ เอเจนซี่เราในช่วง สองสาม ปีนี้แล้วเราจะทำดำเนินการอย่างไรนะครับเราก็มีการวางกลยุทธ์ในการที่จะเพิ่มความสามารถในการทำกำไรของบริษัทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจนี้ขึ้นมานะครับแน่นอนนะครับก็คู่แข่งนะครับก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมในอดีตเราแข่งกับผู้ผลิตที่เป็นค่ายญี่ปุ่นเรื่อยมาเป็นค่ายเกาหลีนะครับปัจจุบัน ประเทศจีนก็เข้ามาตั้งโรงงานในเมืองไทยมากขึ้นนะครับทั้งในส่วนของโรงผลิตเครื่องปรับอากาศเองก็ดีรวมถึงงานชิ้นส่วนเองก็ดีนะครับนั้นสิ่งที่เราดำเนินการมาโดยตลอดก็คือเราพยายามจะปรับปรุง productivity ของเราโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง automation การใช้ robot ใช้ เอ ไอ ซึ่งซึ่งส่วนนี้เราใช้บริษัท เก้าสิบเก้า ไอ เอส ที่เราจัดตั้งขึ้นเนี่ยเป็นหัวจักรในการผลักดันให้มันเกิดขึ้นนะครับ โดยที่เราทำให้เราสามารถลดลด cost นะครับทั้งในเรื่องของการ implement แล้วก็ลดต้นทุนในการเอ่อ operation ลงได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราพยายามตัดขาย asset ที่เราประเมินว่ามันน่าจะไม่ค่อยสร้าง ไม่ไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับก็ลดลดตัดขาย asset ลงไปหลายส่วนนะครับตามที่ได้เคยนำเรียนรายงานมาทุกครั้งที่มา รายงานในอัปเดตตรงนี้นะครับจากนี้ไปเนี่ยเราพยายามจะโฟกัสนะครับในธุรกิจหรือในกลุ่มลูกค้าที่มี profitability ดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะค่อนข้างเน้นเรื่อง volume นะครับจากนี้ไปเราก็พยายามจะเน้นในกลุ่มงานที่มี profit ดีนะครับ volume อาจจะไม่เน้นมากแล้วครับผมโดยการเรื่องหัวข้อสุดท้ายเราจะพยายาม balance นะครับ สัดส่วนนะครับ revenue mix ระหว่างยอดขายที่มาจากกลุ่มงาน โอ อี เอ็ม และยอดขายที่เกิดขึ้นจากงานต้นน้ำนะครับเพราะว่าอย่างที่ถ้าดูทางซ้ายมือสภาพนะครับก็คือด้วยธุรกิจ โอ อี เอ็ม เนี่ยยอดขายเขาเยอะแต่ margin ต่ำนั้นแต่ที่งานต้นน้ำเนี่ยยอดขายจะน้อยลงแต่น้อยกว่าแต่ margin ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเน้นในส่วนตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นปรับ balance ตรงนี้นะครับให้ให้มันมีความสมดุลมากขึ้น
ปัจจุบันนะคะ สินค้าของ SNC เนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับ สอง อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมแรกคืออุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศกับ สอง ก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศนะคะคุณผู้ชมในเชิง จำนวนเนี่ยลดลงในปีนี้ แต่ว่าตัวเลขส่งออกดีนะคะ โตดีทีเดียว แต่ว่าในส่วนของอุตสาหกรรมรถยนต์อย่างที่เราทราบกัน การผลิตลดลงหดตัวด้วยนะคะ เราไปติดตามภาพรวมอุตสาหกรรมนี้กันค่ะ
ภาพรวมของอุตสาหกรรมที่ เอ็น ซี Former เราเราอยู่นะครับหลักๆก็จะประกอบด้วยอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศในประเทศไทยแล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับขออนุญาตเริ่มจากในส่วนของอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศในประเทศไทยครับ กราฟทางขวามือนะครับเป็นกราฟแสดงจำนวนเครื่องนะครับที่ประเทศไทยมีการผลิตในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันยี่สิบห้า เทียบกับ เก้า เดือนของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจากกราฟเนี่ยจะพบว่า ตัวเลขรวมเนี่ย ลดลงครับในภาพรวมเนี่ยเก้าเดือนที่ผ่านมาประเทศไทยผลิตและจำหน่ายเครื่องปรับอากาศออกไปทั้งสิ้นประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้านเครื่องนะครับ เมื่อเทียบกับ ยี่สิบจุดหก ล้านเครื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวเลขนี้ลดลงถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมองต่ำลงมานะครับก็จะเป็นตัวเลขในส่วนของตลาดส่งออกและตลาดในประเทศนะครับตลาดส่งออกนะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ล้านเครื่องลดลง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ เก้า เดือนของปีที่แล้ว ในที่ตลาดในประเทศนะครับ แอร์ที่ขายในประเทศเนี่ยครับก็มีจำนวนทั้งสิ้น สามจุดหนึ่ง ล้านเครื่องนะครับส่วนนี้ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับถึงประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สี่เมื่อเทียบกับ สี่จุดสอง ล้านเครื่องใน เก้า เดือนของปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตลาดเครื่องปรับอากาศในช่วงปีนี้นะในเทอมของจำนวนตัวนะครับตัวเลขลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังประเมินว่าไตรมาสสี่ตัวเลขมันอาจจะน่าจะมี ดีขึ้นนะครับก็เราเลยยังยังประเมินตัวเลขภาพรวมของตลาดโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านเครื่องนะครับใกล้ๆเคียงกับปีที่แล้วนะครับผม ทีนี้ในส่วน ของตลาดส่งออกนะครับซึ่งหลายท่านคงพอทราบนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกค่อนข้างมากนะครับเป็นฐานผลิตเครื่องปรับอากาศใหญ่ลำดับต้นๆของโลกนะครับ ตลาดส่งออกสิบ สิบอันดับแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการส่งออกไปนะครับตามประเทศที่ list ตามคอลัมน์ขวามือตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า มกราถึงกันยายนนะครับตัวเลขของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์แสดงว่า มูลค่าเครื่องปรับอากาศที่ส่งออกจากบ้านเราไปนะครับมีมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านครับผมเมื่อเทียบกับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านในช่วงเก้าเดือนของปีที่แล้วเนี่ยพบว่าส่วนนี้เติบโตประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตลาดที่เติบโตได้ค่อนข้างดีอย่างเห็นได้ชัดก็คือตลาดอเมริกาครับก็ สืบเนื่องจากปัญหาเรื่องของนโยบายของทรัมป์นะครับในช่วงเมษายนนะครับก็เกิดสภาวะที่เราเรียกว่า front loading นะครับก็เลยทำให้มีการดึงนะครับเรียกสินค้าจากประเทศไทยเข้าไปค่อนข้างเยอะในช่วงนั้นนะครับอันนี้ก็เลยส่งผลทำให้ตลาดอเมริกาเนี่ยมีการเติบโตอย่างค่อนข้างก้าวกระโดดในในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานี้แต่ที่ตลาดอื่นๆเนี่ยก็จะมีสลับกันไปนะครับบางตลาดก็ลดลงบางตลาดก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่เมื่อเอามารวมกันแล้วภาพรวมของตลาดอุตสาหกรรมเครื่องส่งออกเครื่องปรับอากาศบ้านเราเนี่ยฮะก็เก้าเดือนผ่านมาโตขึ้นประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับต่อไปเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ครับผมอุตสาหกรรมรถยนต์ในเช่นเดียวกันนะครับเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับประเทศไทยผลิตและจำหน่ายเครื่องรถยนต์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านคันครับคิดเป็น ตลาดที่หดตัวลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเก้าเดือนของปีที่แล้วที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านคันนะครับลดลงหลักๆมาจากตลาดส่งออกครับ หกแสนเก้าหมื่น คันลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คันในปีในปีที่แล้วส่วนตลาดในประเทศนะครับก็ลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คันนะครับผม ภาพรวมก็ยังสภาอุตสาหกรรมนะครับสถาบันยานยนต์สภาอุตสาหกรรมก็ประเมินว่าตลาดรถยนต์ในภาพรวมของปีนี้ของบ้านเราเนี่ยน่าจะหดตัวลงเล็กน้อยนะครับแต่ตัวเลขเนื่องจากมันเป็นตัวเลข ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับถ้าดูจากตรงดูจากกราฟก็ดูเหมือนคงที่นะครับแต่ถ้าตัวเลขดูตัวเลขจริงๆก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับผมอันนี้เป็นภาพของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยในปีนี้นะครับ
ส่วนไตรมาส สาม นะคะ ผู้บริหารบอกว่าก็สามารถทำกำไรได้ดี แม้ว่าบางอุตสาหกรรมนั้นยังเผชิญกับความท้าทายค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ แต่โดยรวมแล้วบริษัทสามารถที่จะบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็หารายได้จากธุรกิจใหม่ๆเข้ามาชดเชยได้เป็นอย่างดี ถามว่าธุรกิจอะไรล่ะ ผู้บริหารบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช้ประโยชน์และธุรกิจสนามกอล์ฟเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างกำไรในครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามมุมมองของผู้บริหารได้ฉบับเต็มค่ะใน Opp Day นะคะที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และอยากให้แวะดูเช่นเคยก็คือดูงบการเงินเขาหน่อย เปิดมาแล้วก็ดูงบการเงินเขาหน่อยนะคะ ในส่วนของงบการเงินเนี่ยผลประกอบการของ SNC ตั้งแต่ปี หกสี่ ถึง หกเจ็ด เป็นช่วงที่มีการเติบโต เพราะว่าดูดูสองปีนี้นะคะ สองปี หกสี่ กับ หกห้า เนี่ยจะเห็นว่าการเติบโตค่อนข้างที่จะชัดเจน ก็คือจาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ แต่ พอปี หกหก ปุ๊บ รายได้หายไปเลย หายไปโดยที่กลับลงมาเหลือแค่ เก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ปี หกเจ็ด รายได้ยังลดลงไปอีกเหลือแค่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ในมุมของรายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความท้าทายมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารายได้ที่ปรับตัวลดลงไปเนี่ย เป็นการปรับตัวเพราะว่าได้รับ ผลกระทบจากเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มสูงขึ้น และผลการขาดทุนของธุรกิจอื่นๆทำให้ สอง ปีนี้ขาดทุนสุทธิไป สิบแปด ล้านบาท แล้วก็ เก้าสิบสี่ ล้านบาท เนี่ยค่ะ กลายเป็น รายได้หายแล้วก็ขาดทุนด้วยนะคะสำหรับผลการดำเนินงานในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้มีรายได้รวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ โดยรวมก็ถือว่ายังมีความท้าทายอยู่ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ เพราะว่ารายได้บางธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานรับจ้างผลิต หรือว่างาน โอ อี เอ็ม และงานผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้คือปรับตัวลดลงนะคะ และถ้าดูกำไรสุทธิงวดนี้ จะเห็นได้ว่ากำไรสุทธิกลับมานะคะคุณผู้ชมกลับมาที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ที่ขาดทุนไป ที่ขาดทุนไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ในงวด เก้า เดือนเนี่ย ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการขายทรัพย์สิน ขายที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ใช้งาน ได้กำไรกลับมา สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท อันนี้ก็อาจจะต้องดูเพราะว่าเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากรายการพิเศษนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ คุณผู้ชมก็ติดตามกันได้ใน ในคำอธิบายงบการเงินเพิ่มเติมนะคะ